ดวงสิบสองราศีเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดราศีดวงดีรอบด้าน เงิน งาน ความรัก สำหรับราศีเมษ ดวงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความวุ่นวายลดน้อยลง หลังจากดวงดาวเปลี่ยนแปลง เด่นที่สุดคือเรื่องการเงิน จะมีข่าวดี มีช่องทางของรายได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนพฤษภาไปแล้ว การเงินจะคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและมีลุ้นเรื่องโชคลาภเล็กๆน้อยๆ การงานไม่มีอะไรน่าห่วง ปัญหาจะคลี่คลาย ดวงเด่นเรื่องการเจรจา ความรัก ราบรื่น คนมีคู่ คู่จะนำโชคเข้ามาให้ ชาวราศีพฤษภมีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากการได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสย้าย จะมีคู่มิตรหรือการได้รับความช่วยเหลือที่ดี ในเรื่องของการงาน เรียกว่าดวงดีแบบจัดเต็ม ความรักอาจมีปัญหา แต่จะคลี่คลายในช่วงปลายเดือน คนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ การเงินมีรายจ่ายเยอะให้ระวังของสูญหาย จะหาเงินได้มากขึ้น มีโอกาสโชคลาภเข้ามาให้ได้ลุ้น ชาวราศีเมถุนต้องวางแผนตั้งรับให้ดี จะเตือนเรื่องสุขภาพ อย่าหักโหมมากเกินไป รวมไปถึงสุขภาพของคนในครอบครัวที่อาจเจ็บป่วยไม่สบาย การงานมีโอกาสเดินทางไกล ถ้ามีดวงในลักษณะนี้เกิดขึ้น ก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นการทำงานที่อยู่กับที่ต้องระวังเรื่องการสื่อสาร การเจรจา การเงิน อะไรที่ยังไม่มั่นใจต้องระวัง เพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอก ถูกโกง ความรักควรโฟกัสในเรื่องของการทำงานก่อน เพราะอาจมีเรื่องของความหงุดหงิดใจเข้ามา คนโสด ความรักยังไม่ชัดเจน ชาวราศีกรกฎ คุณคือราศีดวงดีรอบด้าน ทั้งการงาน การเงิน ความรัก เป็นราศีที่แรงที่สุดในเรื่องของโชคลาภ แต่เป็นช่วง สิบหก พฤษภาไปแล้ว จังหวะดวงดาวโชคลาภจะมีเข้ามา การเสี่ยงโชค เงินไม่คิดว่าจะได้ก็ได้เข้ามา ใครที่มีปัญหาทางการเงิน กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ปัญหาจะคลี่คลาย มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ การงานจะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามา ได้ลูกค้าใหม่ๆ ความรัก คนโสด มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ อาจสละโสดแบบปุ๊บปั๊บเลยทีเดียว ส่วนคนมีคู่ คู่ครอง จะเป็นตัวช่วยสนับสนุนที่ดีให้กับเรา ชาวราศีสิงห์ การเงินคึกคักมากเป็นพิเศษ หากเป็นเจ้าของร้านหรือทำธุรกิจสินค้า จะขายดีเทน้ำเทท่า งานที่เกี่ยวกับส่งออกก็จะส่งผลดี แต่งานก็จะยุ่งมากเช่นกัน เพราะต้องจัดการหลายเรื่อง การเงินปัญหาต่างๆ จะเริ่มคลี่คลายมากขึ้น ด้านโชคลาภยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ สุขภาพอาจมีปัญหาเจ็บป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ส่วนความรักเป็นเดือนที่มีดวงดาวแห่งความขัดแย้งเข้ามา ต้องระวังเรื่องคำพูด ชาวราศีกันมีข่าวดีด้านการเงินได้ลุ้นเงินก้อน รวมไปถึงเรื่องของโชคลาภอาจมีโอกาสถูกรางวัลได้โชค แต่มีเรื่องที่ต้องเตือนคือ เดือนนี้ดวงดาวค่อนข้างแรง บางครั้งอาจจะกลายเป็นทุกขลาภแนะนำว่าหากได้เงินได้โชค ต้องรีบนำไปบริจาคทำบุญเป็นการแก้เคล็ดหรือไปบริจาคเลือด บริจาคโลงศพทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล การงานช่วงกลางเดือนจะมีข่าวดีเข้ามา แต่อาจมีประเด็นเรื่องการถูกใส่ร้าย ส่วนความรัก คนโสด ดวงความรักของชาวราศีกันย์ลุ่งไปในเรื่องของการทำงานมากกว่า ส่วนคนมีคู่ อาจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการไปเดินทางด้วยกัน ลดความแรงของดวงดาวในเดือนนี้ไปได้ ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสประกอบกับดวงดาวอื่นๆ อาจทำให้ชาวราศีตุลต้องเหนื่อย สิ่งที่ต้องเตือนคือ อย่ามั่นใจอะไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเรื่องงานหรือเรื่องความรัก อาจมีการเปลี่ยนแปลง การงานต้องตรวจสอบเรื่องงานให้รอบคอบมากยิ่งขึ้น งานที่ต้องมีการโยกย้าย เดินทางจะส่งผลดี จะช่วยลดความแรงในดวงดาวของเดือนนี้ได้ การเงินอาจมีความวุ่นวายอยู่บ้าง แต่มีโอกาสได้เงินจากพวกอสังหาริมทรัพย์ ความรัก คนโสด ถือว่าเป็นเดือนของการทดสอบ ปัจจัยคน ส่วนคนมีคู่ แก้เคล็ดด้วยการเดินทางไกลด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ลดความแรงของดวงดาว ชาวราศีพิจิก มีข่าวดีเข้ามาหลายเรื่อง การเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ปรับเปลี่ยนทิศทางที่ดี แต่ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องของโชคลาภ เงินนี้จะมาในลักษณะของน้ำพักน้ำแรง ทางด้านการงานจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่ การเซ็นสัญญาหุ้นส่วน ส่งผลดี มีข่าวดีเข้ามาเพียบ ส่วนความรักมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ ได้เจอคนที่ใช่ ส่วนคนมีคู่ เป็นเดือนที่อาจมีการตัดสินใจในเรื่องของอนาคต หรือใครที่อยากจะมีบุตร จังหวะดวงดาวก็ส่งผลดีไม่แพ้กัน แต่ระวังเรื่องความวุ่นวายภายในครอบครัว ของพังต้องซ่อม หรือปัญหาเรื่องบุตร ก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ ชาวราศีธนู เป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มีบรรยากาศใหม่ๆของการทำงาน การเงินอาจมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายอยู่บ้าง หรืออาจได้เงินไม่ครบตามจำนวน จึงต้องวางแผนการเงินให้ดี ความรักต้องใจเย็นๆ คนที่คบหรือคุยอาจมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้น ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบให้มากขึ้น ส่วนคนมีคู่อาจมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่บ้าง แต่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ชาวราศีมังกร การงานมีโอกาสขยับขยาย อาจได้ลงทุน หรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆ หรือหากใครที่ไม่ชอบทำอะไรใหม่ๆ จังหวะดวงดาวก็จะส่งผลดีในเรื่องของความก้าวหน้า ผู้ใหญ่เมตตา ทางด้านการเงิน มีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่ก็มีรายจ่ายจากการซ่อมแซมของที่อยู่รอบตัว อาจจะมีเสียหาย ความรัก คนโสด จะมีเสน่ห์ ชาวราศีกุม การงานมีข่าวดีเข้ามาโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกล การเดินทาง งานต่างประเทศ จังหวะดวงดาวส่งผลดี งานประจำอาจมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นทางด้านการเงินมีโชคเข้ามาได้อะไรมาแบบฟุกๆไม่คาดฝันความรักระวังปัญหาความรักในอดีตคนที่อยากเริ่มรักครั้งใหม่อาจจะมีอุปสรรคในเดือนนี้ต้องดูแลสุขภาพให้มากเป็นพิเศษชาวราศีมีนมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานมีโอกาสแห่งความก้าวหน้าระวังเรื่องการถูกอิจฉาใส่ร้ายทางด้านการเงินมีพลังมากสวัสดิการชีวิตจะดีขึ้นมีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นมีโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆทางด้านความรักคนโสดมีเสน่ห์สายฝอมีโอกาสสมหวังคนมีคู่อาจมีปากเสียงทะเลาะกันจะเตือนชาวราศีมีนในเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บป่วยแนะนำให้ทำบุญบริจาคหรือการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือเอารถไปซ่อมเพื่อเป็นการแก้เคล็ด หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน